ดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องถอดยางรถยนต์นะครับ ยี่ห้อ Perfect เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆเครื่องกันก่อน ด้านหลังเครื่องนะครับ ตัวนี้นะจะเป็น ทางเข้าลมนะครับ ลม เพื่อต่อเข้าใช้งานเครื่องนะครับต้องเอาลมเข้าตรงนี้นะครับ จะมาพร้อมกับตัวดักน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นลมเพื่อออกไปใช้งานนะครับ เราสามารถไปต่อกับ ปืนฉีดลมบล็อกลมอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้คือปลั๊กไฟใส่ไฟ 220 นะครับ จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ ของหลอดไฟอยู่ตรงนี้ ไฟส่องสว่าง เดี๋ยวเราจะ สาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้สามารถดันขึ้นลงได้เดี๋ยว เพื่อไว้ล็อก แล้วก็ตัวเท้าเหยียบนะครับ จะกดขึ้นลงได้ นี่ครับ ดันขึ้น ดันขึ้นมาให้สุดเลยนะ สุดแล้ว ต่อไปเอาลง นะครับ เครื่องถอดยางรถยนต์ โอเคลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ